น้ำตาลลูกสาวตั๊ก มยุราสุดทน โพสต์แฉอดีตสามีพาสาวขึ้นคอนโดก่อกวนสารพัด นับเป็นข่าวฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ กรณีน้ำตาล ณัชชา เศวตศิลา ลูกสาวบุญธรรมของดาราพิธีกรชื่อดัง ตั๊ก มยุรา ประกาศตัวว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หลังมีปัญหากับสามีชาวฮ่องกง ซึ่งเธอบอกว่าสาเหตุนั้นเป็นเรื่องที่ผู้หญิงทุกคนบนโลกไม่สามารถรับได้ และไม่อยากให้ลูกเติบโตมาท่ามกลางการที่พ่อแม่ทะเลาะกันเสียงดัง ห่วงว่าจะมีผลกระทบกับลูกจึงตัดสินใจแยกทางกัน ล่าสุดน้ำตาล ณัชชา ก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมโดยโพสต์สตอรี่ภาพลงบันทึกประจำวันแจ้งความอดีตสามี ซึ่งในเนื้อหาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยื้อแย่งลูกและถูกทำร้ายร่างกาย ในสตอรี่ถัดมาน้ำตาลได้เผยภาพแก้วใส่เครื่องดื่มที่มีรอยลิปสติกของผู้หญิงคนอื่น พร้อมเซ็กทอยระบุว่าภาพดังกล่าวคือตอนอดีตที่สามีพาผู้หญิงขึ้นคอนโด ซึ่งตอนแรกฝ่ายชายไม่ยอมรับ แต่พอเธอบอกว่าจะไปดูกล้องวงจรปิด อดีตสามีก็สารภาพทุกอย่าง นอกจากนี้ยังมีภาพแชทที่อดีตสามีส่งมาด่าเธอแบบเสียหายๆทั้งเรื่องอยากได้ลูกคืนและเรื่องการแต่งตัวไปจนถึงเรื่องการย้อมสีผมที่ฝ่ายชายด่าทอแรงว่ารู้สึกอาย แต่งตัวแบบนี้ทำสีผมแบบนี้นึกว่าทำงานอยู่ที่พัทยาเป็นต้น ซ้ำยังใช้เบอร์ต่างๆโทรมาก่อกวนเยอะมาก รวมไปถึงเปิดแอคเคาท์ที่มีภาพลูกและแชทที่คุยกันด้วย น้ำตาล ณัชชากล่าวอีกว่าตอน สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เลิกกัน เธอก็อดทนมาตลอดไม่เคยโพสต์อะไรเกี่ยวกับอดีตสามี แต่นี่มันมากเกินไป ทั้งส่งข้อความมาเป็นร้อย โทรศัพท์มาเป็นร้อย และพูดแต่อะไรที่ไม่มีข้อมูล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ